มอสจะมีคำหนึ่งที่มอสจะพูดกับทีมบ่อยมากเลยว่าทำไมจะทำไม่ได้ วะ <laughs> ทำไมเวลาเรามีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมถึงมีคนที่สามารถขึ้นต้นมาด้วยว่ามันน่าจะทำไม่ได้นะ แต่สำหรับมอสเองอะในการทำทุกๆแบรนด์มาหรือในการทำธุรกิจมาค่ะ ทุกอย่างอะมันมีร่องในการทำได้หมดเลย และสามารถใช้ resource ที่มีอยู่ในการทำได้หมดเลยเหมือนกัน มอสเริ่มต้นทำ haab จากแค่เงินประมาณ 30,000 บาทค่ะ ถึงแม้ว่ามอสจะทำธุรกิจอยู่แล้ว มันไม่ได้เอาเงินในธุรกิจนั้นมาทำเลย มอสเริ่มต้นการทำ haab มาแค่ 30,000 บาท ตอนนั้นอะมอสไม่ได้ทีมของธุรกิจอีคอมเมิร์ซมาทำเลยนะคะ มอสทำแค่ 2 คนกับ co-founder มอสทำจนมอสรู้ว่ามันมีตลาดและมันมีกลุ่มลูกค้าและมันไปได้และเราถึงค่อยเริ่ม transfer น้องๆในทีมมาทำโฟกัสที่ haab มากขึ้นค่ะ ทุกอย่างที่มองว่าเอ้ยมันไม่น่าจะทำได้นะทำไมถึงแบรนด์โยเกิร์ตเกาหลีที่เราจะต้องเอาเข้ามา ทำไมถึงตั้งคำถามเริ่มต้นว่ามันไม่ได้หรอก มันน่าจะขายไม่ได้หรอก คนไม่น่าจะชอบหรอก ทำไมเราไม่ลองทำดูก่อนล่ะ แต่การลองทำของมอสและทีมทุกๆคนนะคะ เราลองทำในสเกลเล็กๆ เพราะถ้าเราทำในสเกลเล็กอะเราก็จะ fail ใน small และถ้าเราไปต่อได้เราถึงค่อยสเกลต่อได้ค่ะ